สวัสดีแฟนๆ Channel หมอยาข้างบ้านทุกๆท่าน วันนี้จะพามาดูสมุนไพรกลุ่มหญ้า ตัวนี้ จัดอยู่ในกลุ่มของพืชตระกูลไผ่นะหญ้าชนิดนี้บางทีเห็นใบก็รู้กันแล้วล่ะร้องอ๋อต้นนี้สูงมากนะสูงกว่าเอวอีก งามมาก งามมากต้นนี้ก็คือหญ้ารีแพร์นั่นเอง ที่เคยโด่งดังมากเมื่อ ปีก่อน นะ หญ้ารีแพร์นี่ ทั่วๆไปก็จะสูงประมาณ 30-60 เซน แต่อันนี้งามจริงๆก็ จับตั้งขึ้นล้อมไว้อย่างดี ก็เลยงาม ตัวหญ้ารีแพร์นี่จัดเป็นพืช ตระกูลไผ่นะ ในส่วนของต้นแล้วก็ส่วนของใบนี่จะมี สารที่เป็นที่เขาเรียกว่าซิลิก้านะก็คือพวก เป็นผลึกซิลิก้านั่นเองเป็นพวกทราย นะเป็นสารตั้งต้นของพวกคอลลาเจน หรือพวกน้ำมันไขข้อในกระดูกอะไรพวกนี้ตามข้อต่อต่างๆ ตัวนี้ก็เลยมีสรรพคุณในการช่วยกระชับ ผิวพรรณให้เต่งตึงนะ คนสมัยก่อนจะใช้รักษาพวกบาดแผลหลังคลอดนะบาดแผลของแม่ลูกอ่อนหลังคลอด นะลดอาการอักเสบ ช่วยให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็วขึ้นนะ ก็คืออันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนที่ใช้กัน สำหรับหญ้ารีแพร์ ให้ดูใบชัดๆบางที่ก็ออกเป็นสีม่วง นะ แล้วแต่ แหล่งที่ปลูกแล้วแต่ดิน ให้ดูใบ เหมือนใบไผ่ จะเป็นริ้วๆ ตัวนี้ไปทำเป็นชาดื่มได้เพิ่มซิลิก้า เพิ่มพวกน้ำมันไขข้อใครที่มีปัญหาพวกไขข้อติดขัดอะไรพวกนี้ นำไปล้างทำความสะอาดหั่นตากให้มันหมาดแล้วไปคั่วไฟชงดื่มต้มดื่มก็ได้นะ ใน ปัจจุบันนี้ก็มีคนเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ขายกันต่างๆมากมายตั้งแต่ที่อภัยภูเบศรบอกนะดังๆก็ทำเป็นพวกชาชงยารีแพร์ผสมกับสมุนไพรตัวอื่นทำเป็นแคปซูลทำเป็นครีมพอกทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าภูมิปัญญาจริงๆที่คนโบราณใช้ก็คือเอาไปลมนะ ไปทำยาลมก็คือต้องเอาไปตากให้แห้งก่อนนะถอนมาทั้งต้น ล้างทำความสะอาดตากให้แห้ง แล้วก็นำมาลม วิธีลมก็ลมได้สองแบบนะลมสดกับลมสดกับลมแห้งนะเรียกว่าลมเปียกกับลมแห้ง สรรพคุณก็ตามที่บอกนะวันนี้ก็เลย มาเจอว่ามันงามดีก็เลยถ่ายให้ดู สำหรับหญ้ารีแพร์ ให้ดูใบอีกครั้งหนึ่ง ทำเป็นชาดื่มได้นะ ทำเป็นชาดื่มได้ ส่วนใหญ่ก็รู้จักกันแล้วล่ะแต่ว่าถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ใบเหมือนใบไผ่เพราะว่าเป็นพืชตระกูลไผ่ เป็นสมุนไพรพวกหญ้า ยอดอ่อน ปลูกขยายพันธุ์ก็ ดึงมาทั้งรากแล้วก็ตัดเอาส่วนของโคนไปปลูกแป๊บเดียวก็เกิด นะวันนี้ก็เลยถ่ายมาฝากนะสำหรับหญ้ารีแพร์